มื้อนี้เข้ามาเยี่ยมบ้านพี่น้องเอ้ย กำลังเก็บผัก บักหุ่งนี่ไว้ในสุกแล้วนี่ แล้วสิเก็บบักเขือ เก็บผักขาแล้ว มันบ่มีคนถ่ายให้ บักเขือดกเนาะ บักเขือเนาะ เก็บแล้วบ่บักเขือ เนี่ย เก็บซ้ำกัน เอา บ่เป็นหยัง เอาหน่อยหนึ่ง เออ ชะอมได้แล้วนี่ ชะอม โอ้ สวรรค์บนดินนี่มันสวยจังเลย นี่มีหม่อนแดงๆ ด้วย เอ้า ไม่เป็นไร นานๆ ผมเข้ามานะครับ บรรยากาศมันเร็วมาก ใครรีบสร้างก็สร้างไว้นะครับ ก่อนมัน ไผมักไผมักมันละวะ บังคับกันบ่ได้ดอก บักม่วงเบา เอาบักม่วงเบาคือเหลือสองพวง อีกพวงหนึ่งไว้ไสวะ สวยงามครับ บักส้มกระจับนี่ บักส้ม ขอให้ต้นใหญ่ไปเรื่อยๆ โอ้
ได้ดำแล้วพ่อ ได้ดำแล้ว
อะไร ต้นมี เก็บบักพริกใส่ ข้าได้ใส่ต้มปลา ส้มโอ พร้าวน้ำหอม ผักเม็ก ผักติ้ว องุ่นเจลัก อันนี้ผักหยังพี่น้อง ไผฮู้คอมเมนต์มา อะโวคาโด สวยมาก กะเพราก็สวยมาก โอ้ สวยสวย อุดมสมบูรณ์ บ่ได้ย่องเด้ แบบมันกลับมาเฮามักในสิ่งที่เฮาเฮ็ด มันก็เลยสด ถึงเวลาแล้วเด้อพี่น้อง สวัสดีครับ ปึ๊ก <laughs> สวัสดีครับ วางไว้ก่อนเนาะ วางไว้ก่อน วางไว้ก่อน นี่ก็ห่อไว้ หอมทองอันนี้ หอมทอง เห็นบ่ น้ำว้า <laughs> เห็นบ่นี่ เออ ไผสนใจหน่อบอกมาเด้อ เครือยาว ติดต่อได้ทางเกษตรมือใหม่ เครือใหญ่อีหลี มีหน่อขาย มีหน่อขาย ส่ง ซื้อมาจากปากช่องอันนี้ เพราะว่าตอนย้ายบ้าน ประมาณนี้ล่ะพี่น้องเอ้ย โอ้
ต่อไป
เอากินลูกได้นี่ มันมีสองหน่วยเด้อพี่น้อง ประมาณนี้ล่ะพี่น้องเอ้ย
พ่อขอคำคมหนึ่งค่ะ
พ่อบอกว่าฝากติดตามเกษตรมือใหม่ด้วยครับ
ไฟจีดีดีจีจี
ครับผม ถ้าสิถ่ายหลายก็บ่ได้ เพราะว่าบาดนี้ผมก็สิไปเอาบันไดไปส่งเขา ฝากติดตามด้วยเด้อครับเด้อ มาให้เบิ่งแค่นี้ล่ะพี่น้องเอ้ย ขอบคุณหลายๆ ถ้าไปติดตาม ถ้าสิถ่ายรอบนี้ก็ได้อยู่ แต่ว่าเอาไว้แค่นี้ก่อน เพราะว่าผมเขามารับลูกรับเต้า หวัดดีครับ